สวัสดีครับ Nop นพพลสตอรี่ EP นี้พามาอัปเดตสถานการณ์ของน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยเฉพาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ เรามาเริ่มต้นกันที่แรกที่วัดพนัญเชิงครับ ตรงนี้จะเป็นแพให้อาหารปลาครับ ฝั่งขวามือจะเป็นแม่น้ำป่าสักครับ ส่วนไปทางซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เป็นจุดที่แม่น้ำสองสายหลักไหลมาบรรจบกันครับ จุดนี้เราเรียกว่าแยกน้ำวนครับ ตรงที่เรือกำลังแล่นผ่านครับ จากวัดพนัญเชิงเราข้ามมายังอีกฝั่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ป้อมเพชรครับ ยังคงมีเรือนักท่องเที่ยว เรือขนส่งสินค้า เรือลากจูงต่างๆ ผ่านบริเวณนี้อยู่ตลอด เห็นไหมครับ พูดปุ๊บมาแล้ว ต้องใช้ความระมัดระวัง ความชำนาญของคนขับครับ ผ่านเดี๋ยวก็จะผ่านแยกน้ำวนครับ น้ำค่อนข้างเชี่ยวและแรงนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นเป็นวัดพนัญเชิงครับ เราไปอัปเดตมาก่อนหน้านี้แล้ว จากป้อมเพชรเราเดินทางต่อ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นจะเป็นวัดใหม่ชัยวิชิต และแน่นอนครับ พระราชวังโบราณอยุธยา ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดหน้าพระเมรุครับ เราจะมาอัปเดตแม่น้ำตรงนี้ครับ นี่คือคลองเมืองนะครับ หรือว่าแม่น้ำลพบุรีเดิมนั่นเองครับ ระดับน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ขึ้นมาเยอะเลย จะมีบ้านเรือนนะครับ แล้วก็ร้านอาหารที่อยู่ติดริมน้ำนะครับ คลองเมืองหรือว่าแม่น้ำลพบุรีเดิมจะขั้นกลางระหว่างพระราชวังโบราณอยุธยากับวัดหน้าพระเมรุราชิการามครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปอัปเดตภายในวัดว่าบรรยากาศท่องเที่ยววันนี้เป็นยังไงบ้าง ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยชาวต่างชาติเดินทางมาชมมาไหว้พระที่วัดโบราณวัดเก่าแก่ที่สำคัญแห่งนี้ครับ มาเจอเจ้าตูบกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ อ๋อ ขุดดิน ถ้าจะง่วงครับ จากวัดหน้าพระเมรุเราเดินทางต่อมายังวัดเชิงท่าครับ อีกหนึ่งวัดเก่า วัดสวยที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเช่นกัน วัดแห่งนี้ก็จะอยู่ติดกับคลองเมือง หรือว่าแม่น้ำลพบุรีเดิมนั่นเองครับ ยังคงสามารถเดินทางมาไหว้พระมาชมสถานที่ที่สวยงามณวัดแห่งนี้ได้ครับ จากวัดเชิงท่าเราจะไปต่อที่ตลาดหัวรอครับ พาเดินขึ้นสะพาน สะพานค่อนข้างสูงครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานเหล็กที่อยู่หลังตลาดหัวรอครับ และแม่น้ำที่เห็นจะเป็นแม่น้ำป่าสักที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำลพบุรีครับ ส่วนมุมขวามือในจอที่เห็นมีเรือจอดอยู่ เคยเป็นที่ตั้งของป้อมมหาชัย อีกป้อมสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ว่าปัจจุบันไม่เหลือให้เราได้เห็นแล้วครับ แล้วก็จะมีอาคารตึกรามบ้านช่องของพี่น้องชาวตลาดครับ ยังคงสามารถมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ตลาดแห่งนี้ได้นะครับ เปิดทำการปกติครับ แล้วก็จะมีบ้านเรือนที่อยู่ติดริมน้ำนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่แถวหน้าวังครับ ด้านหลังกล้องจะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษมครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เห็นมีวัดนะครับ เขาเรียกว่าเกาะรอยครับจะมีหลายวัดด้วยกัน ทั้งวัดมณฑป วัดแคราชานุวาส สามารถนั่งเรือข้ามฟากไปไหว้พระได้ครับ รวมถึงมีเรือท่องเที่ยวเช่าเหมาลำไว้บริการด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำป่าสักครับ จากแถวบริเวณหน้าวังเราเดินทางต่อ เรามาถึงบริเวณที่เรียกว่าโค้งหัวแหลมครับ ยังเห็นเรือสัญจรไปมาอยู่ตลอดครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จากแถวโค้งหัวแหลมเราขยับขึ้นมาอีกนิดครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นที่ตั้งของวัดกษัตราครับ ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ถือว่าสูงมากครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปยังฝั่งวัดกษัตราครับ เดินทางกันต่อเลย วันนี้เราเดินทางกันทั้งวัน ขอเติมความสดชื่นนิดนึงครับ มาถึงวัดกษัตราธิราชวรวิหารแล้วครับ ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาที่นี่อยู่ตลอดครับ วันนี้ผมมาเห็นทั้งวัดแล้วก็พี่ๆคนงานกำลังเตรียมการอยู่ครับ ตรงนี้ปกติก็จะเป็นพื้นทางเดิน แต่เขาสามารถปรับเปลี่ยนเป็นผนังกั้นน้ำได้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปยังในบริเวณวัด จากวัดกษัตราเราเดินทางต่อมายังวัดธรรมารามครับ อีกหนึ่งวัดเก่า วัดสวยที่บอกเลยไม่ควรพลาด เดี๋ยวเรามาอัปเดตที่นี่กันบ้างครับ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ตอบโจทย์สำหรับคนชอบความเงียบสงบ ที่นี่บรรยากาศดีครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ วัดก็สวย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ไปอัปเดตการป้องกันเรื่องของน้ำท่วมกัน ผมเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่า เขาเตรียมการไว้อย่างดีนะครับ ผมมาก็เห็นพี่ๆคนงานเยอะมาก ช่วยกันทำผนังกั้นน้ำนะครับ มีกระสอบทรายทุกอย่างอะไรต่างๆ เตรียมพร้อม และดูแข็งแรงมั่นคงมากครับ แม่น้ำเจ้าพระยาแม้จะมีระดับน้ำที่สูงมาก ฝั่งตรงข้ามที่เห็นเป็นเจดีย์สีทองสวยเด่นเป็นสง่า นั่นคือเจดีย์พระศรีสุโยไทยครับ บูรณะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากวัดธรรมาราม เราเดินทางต่อมายังอีกหนึ่งวัดสวย แน่นอนครับทุกคนรู้จักที่นี่ เราอยู่กันที่วัดชัยวัฒนารามครับ อีกหนึ่งวัดที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีการเตรียมการการป้องกันในเรื่องของน้ำท่วมเป็นอย่างดี ยังสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ จากวัดชัยวัฒนาราม เราเดินทางต่อมายังวัดนักบุญยอเซฟครับ อีกหนึ่งวัดสวยอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา บอกเลยใครที่ชอบถ่ายภาพ มีมุมสวยๆได้ถ่ายเยอะมากครับ และแน่นอนครับ เรือลากจูงยังคงมาเช่นเคยนะครับ บอกแล้วว่าจะมีเรือโดยสาร เรือลากจูงให้เราได้เห็นอยู่ตลอดทั้ง EP นี้แน่นอนครับ จากวัดนักบุญยอเซฟ เราเดินทางต่อครับ มาถึงยังวัดพุทไธสวรรค์ อีกหนึ่งวัดที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้เราเดินทางน่าจะ10กว่าที่ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ เรือลากจูงมาอีกแล้ว ที่นี่ยังคงต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาเยี่ยมชม มาไหว้พระทำบุญ มีมุมสวยๆให้เราได้ถ่ายภาพมากมาย มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ชม ทั้งพระอุโบสถ วิหารหลวง วิหารพระนอนนะครับ รวมไปถึงระเบียงคดนะครับ แล้วก็มีตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์ และแน่นอนครับ เจดีย์ประธานก็มีให้เราได้ชมนะครับ ความตั้งใจและเจตนาในการทำคลิปวิดีโอนี้ เพื่ออยากอัปเดตเรื่องสถานการณ์ของน้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมได้ทราบครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเป็นห่วงพี่น้องชาวอยุธยาทั้ง 16 อำเภอ รวมไปถึงจังหวัดอื่น ๆ ที่ได้รับผลกระทบของเรื่องน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ ขอให้ปลอดภัย ขอให้มีกำลังใจที่ดี ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยดีโดยเร็ววันครับ และหนึ่งความตั้งใจอยากนำเสนอในภาคการท่องเที่ยว ว่ายังมีวัดสถานที่สำคัญสำคัญยังรอต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอที่อยุธยา ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ